ทุกคน สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามีเรื่องสกุชี่หาย แก จริงๆคนมันหายอะ ไม่เจอนะใต้เตียงก็ไม่มีอ่ะทุกคน เนี่ย หลังเตียงดูแล้วก็ไม่มี ในกระเป๋าก็ไม่มี เราลองสุ่มดูไหมมันใหญ่ใส่ไม่ได้หรอก ฉันเราอยู่นี่ไหม ไหนว่า นี่ในกระจกเธอเห็นหรือเปล่า ไม่มีอ่ะ อืม เธออยู่นี่หรือเปล่า ไม่มี เธออยู่ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ อยู่ข้างนอกหรือเปล่าไม่มี นี่เหรอไม่มี ข้างนอกมั้ง เมื่อคืนเรากินหมูกระทะนะทุกคน เดี๋ยวใส่รองเท้าก่อน เดี๋ยวไปหาข้างนอกบ้าน เปิดดูสิ เฮ้ยสกุชชี่เราทุกคน จริงๆเราเอามาแช่ตู้เย็นเองนะทุกคน มันไม่ได้หายไปหรอก เขาบอกว่าถ้าแช่ตู้เย็นอ่ะมันจะ มันจะสโลว์แล้วทุกคนก็ประมาณนี้ จริงๆไม่ได้หายนะ จริงๆมันไม่ได้หายนะทุกคนมันอยู่ในตู้เย็นนั่นเอง เฉย ก็ประมาณนี้นะทุกคน บ๊ายบายสกุชชี่เราไม่หายจริงนะ